ใครเอ่ยนอนหลับอยู่ตรงนี้นะคะ เหมียวเล็กนะคะ เหมียวเล็ก มาดูภาพหาดูยากนะคะ เหมียวเล็กไม่ค่อยนอนให้แม่เห็นนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้ถ่ายคลิปเหมียวเล็กเอาไว้นะคะ นอนหลับนะคะ โอ้โห คงจะง่วงมากนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ช่วงประมาณ อ่า เที่ยงๆนะคะ จะบ่ายนะคะ ฝนตกแล้วก็ฝนหยุดก็นอนนะคะ ก็นอน โอ้โห ดูท่านอน อ่า อ่า อยู่แบบว่า อ่า สงบได้ก็ตอนที่เขานอนเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไม่นอนก็บางทีก็เดินไปกรงน้อง น้องก็กลัวแล้วอะค่ะ ขนาดอยู่ในกรงยังกลัวเขานะ น้องน่ะ เล็กนี่ก็ <laughs> ไม่ปกติเหมือนกันนะคะ ไม่ปกติ วันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ แม่นก อ้าว ลืมตาตื่นแล้วค่ะ อ่า แม่ถ่ายคลิปเขา ถ่ายไปถ่ายมาเขาก็เลยลืมตา เขารู้ตัวว่าใครมาแอบถ่ายหนูนะ แม่มาแอบถ่ายหนู จะมีคลิปหลายคลิปนะคะ ที่ อ่า แม่นุกถ่ายรวมๆไว้นะคะ เพราะว่า โอ้ย ลักกี้นอนหลับค่ะ ลักกี้ก็หลับเหมือนกันค่ะ เมื่อวาน ถ่ายรวมๆกันไว้เพื่อที่จะมาตัดต่อให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชม อ่า ความน่ารักของเด็กๆนะคะ ทำคลิปเสียงที่โรงเรียน อันนี้ถ่ายจากด้านนอกนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เพราะว่าแม่นุก อ่า จะออกไปหาเด็กจรนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเด็กจรนะคะ เมื่อวานนี้ เพราะว่า ฝนมันตกนะคะ ฝนมันปล่อยๆนะคะ แต่เอาอาหารให้พวกเขากินอยู่ค่ะ เมื่อ เมื่อเช้ามา อันนี้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหก็เป็นลูกออกเยอะมาก แต่ไม่กินสักทีค่ะ เขาว่ามันเป็นยา อ่า อยากออกมานะคะ อยากออกมา แต่ก็ไม่ให้ออกมานะคะ ให้อยู่ในนั้นแหละ ให้อยู่ในบ้านนั่นแหละ เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ โอ้โห ได้งานเยอะอยู่ค่ะ ตัดหญ้า นู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะ สีเทามากินอาหารนะคะ เมื่อวานนี้ ถ้าฝนตกสีเทาก็จะมาช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะคะ แต่มาให้แม่เห็นหน้าแม่ก็ดีใจแล้วนะคะ สีเทาสีส้ม ยังไม่ได้เคลียร์กรงให้อยู่เลยว่าจะลองเอาเขาเข้ากรงของบัวขาวดูนะคะ ช่วงออกพรรษานี้ไม่รู้เขาจะให้เล่นพลุไหมอ่ะ ถ้า ถ้าเขาเล่นพลุกันนี่ ประทัดนี่โอ้โห ดังมาก แล้วก็เจ้าตุ๊กตาน้อยมาดู มาดูมือนะคะ มาดูมือน้อยๆนะคะ ให้ออกกำลังเมื่อคืนนี้ดูมือน้อยๆนะคะ ดูมือน้อยๆเขี่ยไปเขี่ยมานะคะ โอ้ยออกจะน่ารัก น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่ก็มีลูกบอลเล็กๆ นี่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 ดังกรุ้งกิ้งกรุ้งกิ้งดีดีนะคะ เขี่ยเล่นค่ะ เขี่ยเล่น เล่นก็เป็นค่ะ เล่นก็เป็นอยู่นั่นเห็นไหมคะ ดูมือเขานะคะ ดูมือน้อยๆนะคะ โอ้ เมื่อเช้านี้เข้าไปดูอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ เข้าไปให้อาหาร เข้าไปทำความสะอาดกระบะอะไรให้กับแม่เขา เดี๋ยวนุกจะให้แม่กับลูกเขาได้สัมผัสกันแล้วนะคะ เดี๋ยวนุกจะทำคลิปมาให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจากที่แม่เปิดไม่ได้สัมผัสลูกเลยค่ะ น่าจะสองเดือนแล้วมั้ง ไม่ได้สัมผัสลูกเลย เพราะว่าลูกป่วย ต่างคนต่างป่วย ตอนนั้นเป็นหัดแมว หายแล้วลูกก็มาเป็นเชื้อราเต็มตัว แล้วตอนนี้นุกคิดว่า อ่า น้องหายแล้วนะคะ น้องหายแล้ว อ่า ตุ๊กตานี่ขนเริ่มยาว แล้วก็เกิดทุกจุดแล้ว ไม่มีผิวหนังโล้นแล้วนะคะ แล้วก็แข็งแรงดูดูมือดูมือนะคะ โอ้ย ดูมือเล็กๆนะคะ ดูมือเล็กๆ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาลูกใหญ่มาให้เล่นนะลูก ลูกใหญ่ก็มีอยู่ในบ้านนะคะ อ่า ของเล่นทั้ง ทั้งหมดนี้ อ่า บางอันก็มีท่าน เอฟ ซี ท่านซื้อให้ส่งมาให้ บาง บางอันก็คุณยายหมอท่านส่งมาให้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ พี่ๆก็ไม่เล่นแล้วค่ะ พี่ๆ <laughs> โตแล้วไม่ค่อยเล่นของเล่นแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ออกกำลังค่ะ ดูเขาเขี่ยเล่นนะคะ แม่นุกก็นึกว่าเขาจะไม่เล่นนะคะ มาดู ดูมือเขานะคะ ดูมือเขา <laughs> เขาน่ารักมากเลย ดูมือเล็กๆนะคะ ดูมือปัดบอลนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แข็งแรงแล้วค่ะ เมื่อเช้าเขาไปถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายค่ะ เข้าไปหน้าเขาเมื่อเช้านี้สวยสวยค่ะ หน้าเขาแบบว่ามีขนเกิดขึ้นมาเต็มแล้วนะคะ หน้าสวยน่ารักมากนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ แล้วดู อ่า พี่ๆนั่งมองน้องนะคะ นั่นเห็นไหมคะ โอ้ย นั่งมองน้อง น้องเล่นอะไรกันนะ นั่น น้องขยันไหม น้องขยันออกกำลังนะ อ่า เมื่อเช้านี้นะคะ ลูกสาว ลูกสาวมานอนอยู่บนกำแพง สันกำแพงนะคะ ลูกสาว อ่า ตรงบ้านหลังนั้นเป็นบ้านเช่านะ ที่เคยเช่าอยู่นะคะน่ะ เขาทาสีใหม่เป็นสีนี้นะคะ ลูกสาวไม่รู้คิดยังไงนะคะ มานั่งชมวิวนะคะ ลูกสาวของแม่นะคะ กับลูกชายก็มารอกินอาหารค่ะ ลูกชาย อ่า เจ้าส้มนี่เขาจะชอบอาหารเปียกผสมอาหารเม็ดมากนะคะ แม่นุกก็ทำให้แบ่งให้กินข้างนอกนะคะ ส่วนเด็กๆในกรงเขาก็กิน แต่ว่าเด็กข้างนอกนี่แปลกนะคะ เด็กข้างนอกส่วนมากไม่ ไม่ชอบอาหาร อ่า เปียกผสมอาหารเม็ดนะคะ เขาจะชอบอาหารเม็ดล้วนๆนะคะ เป็นบางตัวเท่านั้นนะคะที่ชอบ ไม่ได้ ไม่ เขาไม่ได้ชอบทุกตัวนะคะ อาหารเปียกที่ผสมกับอาหารเม็ดเนี่ย พี่บัว พี่บัวของเรานะคะ เอานั่ง นั่งประชุมนุมอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ นี่ช่วงเช้าๆ เมื่อเช้านี้นะคะ ฝนตกมามันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ แม่นุกก็เลยไม่ชอบหน้าฝน ไม่ชอบฝนนะคะ อ่า แม่น้ำใสก็ กินน้ำอย่างตั้งใจก็ไม่รู้ว่าตามองอะไรนะคะ แต่ว่า อ่า ก็กินกินกินน้ำ แต่ว่าตาค้างไปมองอะไรก็ไม่รู้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ